กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะครับผมก็อ่าเป็น Fairy Tail เปิดใหม่นะก็เป็น Fairy Tail Power Awakens นะฮะก็ เปิดแล้วนะฮะภาพสวย login ด้วย Gmail Facebook แล้วแต่นะเล่นเกตก็ได้นะฮะจะมีภาษาจีนผสมกับภาษาอังกฤษด้วยนะฮะ ก็น่าเล่นมากนะครับผม อ่าเดี๋ยวทำคลิปอ่าเป็น gameplay ให้เพื่อนๆดูก่อนว่า เออภาพเป็นแบบนี้น่าเล่นขนาดไหนนะผมเนาะ อ่าเราจะเอามา stream กันไหมนะฮะดูกันหน่อยว่ากระแส Fairy Tail เป็นยังไงบ้างนะผมเนาะ อ่า ก็วันพีซเราก็เล่นอยู่แล้วนะฮะ Fairy Tail นี่ก็นี่ฮะ มาถึงก็ สู้กะนี่เลยนะไม่รู้ชื่อตัวละครอะไรผมก็ <laughs> ไม่ค่อยได้ดูเห็นไหมมันจะมีภาษาอังกฤษกำกับนะฮะหมดเลยนะฮะจำไม่ได้ไม่ไม่ยากนะฮะ challenge อยู่ตรงนี้นะฮะอะไรมันจะบอกอยู่หมดเลยนะผมเนาะค่อนข้างจะง่ายนะฮะ มาถึงก็เปิดกระชาก่อนเลยครับผม อ่า หนึ่งใบนะฮะ น่าจะเป็นตัวแจกทุก <laughs> ทุกตัวทุกคนเริ่มต้นแน่นอนดูทรงนะฮะนี่ไงที่เราสู้มาตะกี้นะฮะแล้วก็ เอ้ยมันบอกให้เปิดอีกได้นี่หว่านะ นี่ฮะ หนึ่งครั้ง หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ ฟรีไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันยังบังคับอยู่นะฮะให้ไปจัดทีมอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันมันก็มีภาษาอังกฤษ แซมมาอยู่เนาะ เล่นไม่ยากนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะฮะเดี๋ยวทำตามเกมที่เขาบอกแนะนำนะฮะ ลุย นี่ครับผมให้กดตรงนี้ อ๋อกดตรงนี้ <laughs> ให้กดอีกตรงนี้ คืออะไรของมันวะให้จิ้มสามทีเลยนะผม อ่าแล้วก็กดออกไป เหมือนมาเก็บ อี เอ็กซ์ พี แล้วตะเกียนะผม อ่า เนาะเหมือนให้มาเก็บ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ อ่าตอนนี้ก็ มานะฮะ นี่ฮะ เหมือนให้มันไล่เก็บ อี เอ็กซ์ พี ถ้าด่านสองขีดหนึ่งนะฮะ อ่าเจอบอส อ่ากดสู้ที่บอสอ๋อแล้วจะเข้าต่อสู้ นี่ อันนี้กดคูณสองได้ยังยังครับต้องสามขีดสอง auto ยังนะผม เกรด mana ขึ้นช้าอยู่นะเนี่ยจะใช้ท่าไม่ตาย นี่ฮะมี skill ท่าไม่ตายตามเลเวลด้วยสี่ แปด สามสิบ สี่สิบปลดล็อกอันนี้ใช้ได้พายุหมุนก่อนนะฮะนี่ นี่โอ้โห อลังการ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว skill คู่นะฮะเมื่อกี้ skill คู่นะฮะ โอเค สวยดีครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนแบบมันเก็บเลเวลอัตโนมัตินะเนาะ เนี่ยเหมือน idle น่ะนะฮะอันนี้ login เจ็ดวันนะครับมีอะไรบ้างเฮ้ย พอถึงด่านเจ็ดนะครับผมเจ็ดขีดสามนี่เอาไปอีกสิบใบกาชานะผม อ่าดูที่ line up นะฮะผม line up เขาให้อัพ ตัวไหนอะตัวนี้เหรอ กดตรงนี้นะฮะ อ่ากดตรงนี้ลูกศรขึ้นตรงนี้ อ๋อน้ำยามาแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะกดที่ตัวละครเลยนะฮะ อัพเลเวลนะฮะเต็มแล้วก็ออกไป อ่า กดตรงนี้นะครับผมอันนี้มันจะวิ่งเก็บเลเวลของมันเอง ตามชั่วโมงเนาะหาของให้เราอ่ะเหมือน idle เลยนะอันนี้ก็กดตรงนี้ไปสามขีดสอง นี่ตัดฉากมาตรงนี้นะต่อสู้ นี่ จัดไปโป๊ะปะโป๊ะปะ โอเค สู้กับลิง ไม่น่ายากเกตมานาอันนี้ไงข้างล่างเห็นไหม ใช้สี่อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนี่ใช้ ยังไงนะฮะ ถ้ามีสี่เกตมานานี่ใช้ท่าไม่ตายคู่ได้นะฮะ นี่มาละ บึ๊บ แซ่นะฮะ แล้วก็หมัดเพลิงอัคคีครับผม แจ๋ว นะ เปิดวันนี้วันแรกครับ จัดไปให้เสียอันนี้อุปกรณ์น่าจะไว้อัพนะ ใครที่ดูผมเล่นก่อนก็ได้นะดูผมเล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะเห็นไหมกดตรงนี้ คลิก auto ได้เลยนะฮะ โอเค นี่ฮะใส่เข้าไป อ่าไม่ยากนะวิธีใส่อาวุธเจอบอสนะฮะ artwork ตัวละครสวยมากเนาะ นี่ฮะ ดูดีมีสกุลนะครับ Fairy Tail ภาคนี้ครับผม ดูดิ อันนี้ตังเอกเนาะ เคลื่อนไหวภาพสวยด้วยนะฮะ ตึ้มนะฮะ กด skip ข้ามไป อ่าเลเวลห้าแล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวลองไปเปิดกระชาอันนี้มันคงไม่ได้บังคับเราแล้วมั้งเนี่ย เอาบังคับดีกว่า <laughs> หาให้เอาจิ๊กซอว์ตัวนี้ได้ออกมาใช้เออตัวนี้ก็เท่ดีนะครับเพื่อนพระเอก แต่เป็นตัว R นะผม <laughs> นี่เอา line up ออกมานะผม บวกได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ปุ๊บ ใส่อาวุธปั๊บตรงนี้ อ่า ปั๊บจิ๊กซอว์ตรงนี้มีนะเห็นไหมแดงๆเนี่ยนะ แล้วก็จัดนะฮะใช้มันจีตรงไหนนะผม อันนี้เลื่อนมานี่แล้วกัน โอเคนะครับผม มันไม่ยอมปล่อยเราเลยวันนี้เห็นไหมตรงเนี้ยมันมีกดอัพได้นะเนี่ยตีบวกอะไรสักอย่างบวกบวกอุปกรณ์เนาะ เดาเอาประมาณนั้นแหละนะ ก็กดตรงนี้ฮะเล่นด่านขวามือเหมือนเดิม อ่า จัดเข้าไปปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ ก็ได้ของด้วยนะเนี่ยแล้วก็ไปปราบบอสนะฮะ เล่นไม่ยากครับ มาแล้วคูณสอง auto ได้ครับผมตอนนี้ บุ้มบุ้มโอ้โหเท่ครับผม skill เกตมันนะไอ้นี่ขึ้นไวมากไวกว่าพี่เอกอีก นี่ แต่ผมเล่นยังไม่ค่อยชอบ auto หรอกนะฮะ skill ขึ้นไวมากนะผม นี่ฮะ อันนี้ก็เท่ดีตาลุงนะฮะ ตีหมู่ด้วยนะฮะใช้เออใช้เบื้องต้นได้อยู่ เจอบอสนะฮะจัดการบอส บอสก็ตัวเดิม <laughs> เนี่ยเกมมันนาขึ้นไวอยู่ แป๊บเดียวใส่เลยโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า เออไอตัวพระเอกอะที่แถมมากับนางเอกขึ้นเกมมันนาขึ้นช้ามาก ได้จากการเก็บเศษนะเปิดกระชาน่าจะเป็นกระชาเก็บเศษด้วยผมว่าดูทรงแล้วเนี่ย อ่านี่มีอะไรมาขวามือนะครับผม เป็นการวิ่งเหมือนลูกศร โอเคนะฮะ ลาก แล้วจะได้อะไรเอ่ย ได้ใบมาเปิดใบกระชามาเปิด แล้วก็ลากลูกศรตามที่มันบอกนะครับผม อ๋อ โอเคนะครับผม เฮ้ยน่าเล่นนะผมบอกได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมเอา stream ตอนหัวค่ำดีกว่านะเผื่อใครสนใจยาวๆ โชว์เขาให้ เล่นไม่ยากด้วยนะฮะ skill ก็ไม่ต้องไปแปลอะไรมากมายครับ <laughs> เห็นอยู่แล้วมันใช้ ulti อะไร <laughs> เดี๋ยวแปลให้บางตัวเดี๋ยวแปลให้ได้ไม่ยากหรอกครับผมแต่มันจะเสียเวลาหน่อยนึง เอาเลยครับผม อะไรเนี่ยอ๋อเจ็ดวันวันที่สองแจกตัวนี้ครับผมวันที่สามแจกตั๋วนะฮะ อ่า โอเค มันก็บอกหมดเลยนะทุกอย่างนะฮะใครเล่นก็ โหลดมาเลยครับแต่อาอาจจะโหลดนานหน่อยนะฮะนานหน่อยเดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไปให้ เออเน็ตต้องดีนะแม่งโหลดโคตรนานขนาดผมใช้สายเลนยังนานเลยนะฮะ เอาละแต่ผมกระทืบไอ้หนวดนี้ก่อนนะฮะแล้วคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวนี้คลิปยาวมากไม่ดีครับผม อัพโหลดช้ามาก YouTube ช่วงนี้ error อีกแล้วเมื่อวานก็ตัด stream ผมไปสองรอบนะฮะ ไอเราเปิดสร้างรายได้ พอเราจะ stream มันปิดสร้างรายได้ดูมันเป็นนะครับ ก็ต้องมาเปิดสร้างรายได้ใหม่อีกนะฮะ โอ้โห ไอสองตัวนี้มาเป็นแพ็คนี่หว่า อ๋อ ตามเนื้อเรื่อง อ่า เลเวลเก้าระบบเปิดอีกเยอะเลยตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวไปเปิดระบบใน stream ยาวๆเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแหละ เพราะว่า มันจะยาวเกินไปนะฮะ ผมอยากจะเปิดกระชาไม่ใช่อะไรนะ มันยังไม่ให้ผมเปิดเลยเนี่ย ท่านอะ <laughs> ไม่ให้ผมเปิดด้วยแนะนำผมไปทำอะไรอีกวะเนี่ย Memory เนี่ย Memory คืออะไรเนี่ยอันนี้แวบๆ Memory เนื้อ อ๋อ เล่นด่านชีวิตเนื้อเรื่องของมันเหรอ เพื่อเพิ่มหัวใจหรือเปล่านะฮะ เออ ตั้มเขาให้เนี่ย สวย อ๋อ memory จะเหมือนมีเศษเหมือนมี rune มี rune ให้ว่ะ เออ แจมแจมแจม นี่ฮะ ไม่ต้องไม่กลัวว่าเป็นภาษาจีนมันอ่านไม่ออกนี่ครับ มันมี memory มีมีภาษาอังกฤษแซมอยู่นะครับผม อ๋อ ระบบ ให้มาอัพเศษอันนี้ไงเห็นไหมครับผม นี่นะฮะ เอามาใส่เป็นเศษ skill เหรอ อ๋อ จะเอาหมัดโล่อะไรไงเนาะ ใส่เข้าไปเนาะเพิ่มความสามารถนี่ไง skill เพิ่มอะไรไปนะผมนี่นี่นี่ แล้วก็มีหินยัดปุ๊บ skill ก็จะเปลี่ยนนะฮะ นะนี่ฮะแปล skill เลยตอนนี้นะผม เดี๋ยวลองกดแปลข้างนอกได้ไหมวะ มันค้างให้อยู่อ่ะเอ้ยมันค้างให้อยู่นะฮะ ขั้นต่อไป skill อะไรบวก สามพันเนี่ยแปลได้อยู่นะฮะ เออเฮ้ยค่อนข้างจะดีว่ะ โอเคมาก เดี๋ยวเอาตัวเพื่อนมันใส่ อันนี้หน่อยนะฮะน้ำยาหน่อย นางเอกเลเวลหนึ่งอยู่เลย เกี่ยง อ่าใส่อาวุธอาวุธได้นะเห็นไหมนี่ ใส่ได้แล้วก็เลือกใส่เอาเนาะหรือก็ใส่ auto อย่างนี้ได้นะปึ้ง แล้วก็กดตรงนี้หรือเปล่านะฮะปึ้ง ลากขึ้นอ๋อนี่ไง skill อยู่ตรงนี้อ๋อ โอเค อย่างนี้แปล skill ได้สบาย เออให้มันได้อย่างนี้สิวะ นี่ เลื่อนขึ้นเวลาตีบวกดาว อันนี้ก็ ใส่แล้วอัพได้ไหมวะ อัพได้ด้วย อัพได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกต่อนะ ใส่ได้สี่ตัว นี่เศษมาแล้วนะฮะตัวนี้ เอาลงทีมไปเลยนะฮะ นี่มีเศษเหลืออัพปุ๊บ ความสามารถเพิ่มขึ้นด้วย อ่าอันนี้ก็ใส่อาวุธน้ำยาหมดนะฮะ อ้าวกดที่ตัวไม่ได้วะ ต้องออก นี่ใส่อาวุธไปปุ๊บ ใส่อาวุธเข้าไปปั๊บ นี่ก็ใส่เข้าไปปั๊บ หมด อ่าให้ไปลุย memory ต่ออีก อ่าลุยก็ลุยนะฮะไม่ยาก อ่านี่มีครบอันนี้เป็นน้ำโอ้โหสวยเลย ตั้มไอตัวนี้ใช้ไปก่อนระดับ R นะฮะ ระดับ เอส อาร์ เรายังไม่ได้มีโอกาสได้เปิดกระชาเลยว่ะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดกระชาลุ้นเอาใน stream แล้วกันนะผมเนาะ สะสมไปเรื่อยๆก่อนนะผม เนี่ย อันนี้ก็ challenge นะฮะมีอะไรเปิดนะฮะยังไม่เปิดสักอันเลยฮะด่านต้องด่าน เจ็ดขีดห้าถึง challenge ได้นะฮะ ของขวัญมีอะไรครับผมรับไปนะโอ้เยอะมาก มีไหมสักการ์ดหนึ่งให้ผมโชว์หน่อย <laughs> โชว์เปิดกระชาสักการ์ดมีไหมวะเนี่ยนะฮะ โอเค อันนี้สองร้อยอันนี้ไม่มีอะไร อันนี้หนึ่งวันรับได้ หนึ่งวันเจ็ดวันนะฮะทำภารกิจอะไรต่างๆนะผม อันนี้อะ รับไปเพชร อะไรสามร้อยวะ สามร้อยเพชรเหรอ ได้อันนี้สิบใบ ใช่ป่ะ ไม่น่าใช่ เนี่ยกระชาค่อยเปิดแล้วกันนะมันยังแนะนำอ๋อยังเปิดได้แล้วเว้ย มีสองตู้ครับผม ตู้บน เปิดได้ฟรีสามเป็นเศษนะฮะตู้บนเป็นเศษ เปิดได้ฟรีสามรอบนะฮะ อ่า ตู้นี้มีสองใบแล้วนะฮะ สองใบเดี๋ยวผมเก็บไว้เปิดใน stream แล้วกันนะครับผมนะยังไงก็เจอใหม่คลิปแน่คลิปนี้ก็ดูในซองจดหมายก่อนมีอะไรแจกบ้างนะผมนะ โอ้แจกเพชรสองร้อย แจกอะไรอีกโอ้โหไม่แจกใบว่ะ แจกอะไรอีกนี่ หมดแล้วนะฮะ เพชรสองร้อยซื้อได้ไหมวะกระชา กระชาใช้เพชรกี่ใบ จะโหสองพันแปดร้อยห้าสิบ เอาละครับผมเดี๋ยวเล่นไปยาวๆตอน stream แล้วกันนะสำหรับเกมนี้เนาะไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ใครอยากเล่นก็ตามมานะฮะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะใน stream ใครชอบไม่ชอบก็ดูผมเล่นไปก่อนแล้วกันนะฮะค่อยตัดสินใจในการโหลดมาเนาะ อ่ามัน สิบหก นาทีละคลิปจะยาวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกลิงก์ทิ้งไว้ข้างล่างยังไงเจอกันใหม่ขอบคุณมากฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับผม